สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ เมื่อเช้านี้นะครับก็ได้มีลูกค้าจาก อำเภอหนองวัวซอนะครับหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานีนะครับอุดรธานีได้โทรมาสั่งซื้อเครื่องดีเซล คาวาม่านะครับ155นิวพลัสนะครับเป็นรุ่น ติดไดสตาร์ทสวิตช์กุญแจนะครับนี่ครับเครื่องอยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวไปชมสินค้ากันนะครับ นี่นะครับ ดีเซลคาวาม่านะครับเครื่องใหม่มือหนึ่งแกะกล่องนะครับผม ด้านข้างนะครับ ด้านหน้านะครับ มีด้านข้างอีกข้างนะครับ ลูกค้าก็โทรมาซื้อเมื่อเช้านะครับมาสั่งเมื่อเช้านะครับ น้ำมันเครื่องเขาก็บอกให้เติม 2.5 ลิตรนะครับตัวนี้ สินค้ามีมอก.รับรองนะครับผม เนี่ยครับมอก.นะครับ ผลิตประกอบในประเทศไทยนะครับนี่ครับ Make in Thailand นะครับผม แล้วก็รับประกัน2ปีเต็มนะครับ2ปีเต็มนะครับ มีเบอร์ service ให้ลูกค้าด้วยนะครับตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ถ้าเครื่องยนต์มีปัญหานะครับก็โทรเข้าเบอร์นั้นก็ได้นะครับหรือว่าโทรหาทางร้านนะครับก็ได้ครับ ในตัวลังเครื่องนะครับในลังก็ นี่นะครับ แกะออกมาก็ จะแถมเครื่องมือนะครับประแจข้างในนี่ นะครับ ด้านในนี่นะครับ เครื่องมือเขา มีน็อตมูเล่ให้ด้วยนะครับ3ตัว ด้านใน นี่ครับพวกนี้ครับ แล้วก็ปลายท่อไอเสียนะครับ แต่ว่ามูเล่ไม่ได้แถมนะครับน้ำมูเล่กับน้ำมันเครื่องไม่ได้แถมแต่ว่า ทางร้านนี่ แถมน้ำมันเครื่องให้นะครับ ตัวนี้ราคา 36,000 บาทนะครับรวมจัดส่งนะครับ 36,000 บาทนะครับรวมจัดส่ง ตัวนี้ช่างได้ทำการเติมน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็เติมน้ำผงกันสนิมเรียบร้อยนะครับ คือเติมเรียบร้อยทุกอย่างแล้วเหลือแต่ ลองเครื่องให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวลองกันเลยนะครับ ติดแล้วครับ ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าจะออกมาพร้อมกับไฟหรี่นะครับนี่ไฟหน้าด้านหน้าอันนี้ไฟหรี่ด้านข้าง นะครับ ฟังเสียงเครื่องใกล้ๆนะครับ โอเคครับก็ลองเครื่องประมาณนี้นะครับ น้ำมันเครื่องเติมเรียบร้อยแต่ว่า ลูกค้าไปเติมน้ำมันเครื่องใส่กรองอากาศเองนะครับอยู่ที่บ้านลูกค้านะครับตัวนี้ ทางร้านจะเอาน้ำมันเครื่องใส่ไว้ในลังให้นะครับ นี่ลังคาวาม่านะครับ นี่ครับจะเอาใส่ลังไว้ทีนี้ครับ แพ็คสินค้าเข้าลังนะครับแล้วก็เตรียมจัดส่งลูกค้าอำเภอ ทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับอำเภอหนองวัวซอนะครับหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานีนะครับผมราคา 36,000 บาทนะครับติดไดสตาร์ทสวิตช์กุญแจนะครับรุ่นนี้ นะครับเดี๋ยวพาไปดูรุ่นมือหมุนนะครับ
ที่ทำ สีแต่ลูกก็ได้
นี่ครับถ้าเป็นรุ่นมือหมุน
ฝาทั้งน้ำมันสายต่อสายบนมาใส่บล็อกข้างล่าง
จะเป็นตัวนี้นะครับ รุ่นมือหมุน155นะครับ
เข้าเป็นบล็อกแล้วก็ผ่าน ทั้งวันทั้งคืน
คาวาม่าครับรุ่นมือหมุนนะครับ155ราคา 29,900 บาทนะครับตอนนี้นะครับจัดโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะครับ
ลูกค้า
29,900 บาทยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับยังไม่รวมน้ำมันเครื่องนะครับ
ก็เกิดปัญหา
แล้วก็ไม่รวมของแถมต่างๆนะครับ
ลูกค้าทำให้เป็น
รับประกัน2 ปีเหมือนกันนะครับตัวนี้ คาวาม่าก็มีตั้งแต่110นะครับ110 120 140 155 180นะครับ นี่ครับถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ0627545665นะครับ0627545665นะครับผมนี่ครับร้านเรากงจักรการเกษตรนะครับ ขายดีนะครับรุ่นนี้ คาวาม่านะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทาง Facebook ทาง YouTube นะครับกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ